นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการเผยแพร่ผ่านช่องทาง YouTube นะครับ เมื่อเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ Create ในตรงนี้นะครับ กด Add ตรงนี้นะครับ เลือกช่องทาง YouTube Channel ของเรานะครับ คลิกตรงนี้เลยนะครับ เลือกเมลของเราที่ใช้ผูกกับบัญชีของ YouTube ของเรานะครับ ผมใช้บัญชีนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ กดอนุญาตนะครับ นี่นะครับ ก็จะบอกให้เราใส่ไตเติลอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็จะใส่ไตเติลว่าทดสอบนะครับ ทดสอบโปรแกรม Description ของผมนะครับ ก็จะเป็น StreamYard นะครับ จะพิมพ์ว่า StreamYard นะครับ กดคลิกตรงนี้นะครับ <coughs> รอสักครู่นะครับ ก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้นะครับ แต่หน้าตานี้จะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงที่ให้รอเลยนะครับ นี่เราต้องเซตกล้องนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของการใช้ไมค์ครับ เปิดไมค์ปิดไมค์นะครับ ตรงนี้จะเป็นของเปิดกล้องปิดกล้องนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ก็จะปิดกล้องนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการตั้งค่าครับ ตั้งค่าทั่วไป นี่จะเป็นการตั้งค่ากล้องนะครับ กล้องผมจะมีสองตัวนะครับ อีกหนึ่งตัวจะใช้เป็นโปรแกรมอัดวิดีโอ ใช้โปรแกรมจำลองพวกนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของไมค์นะครับ เราสามารถเลือกไมค์ได้นะครับ ว่าจะใช้ไมค์ของคอมหรือไมค์ของหูฟังเรานะครับ ตรง green screen นี้เราไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เพราะของเราใช้แบบฟรีนะครับ ไม่ได้ใช้แบบเสียตังค์นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ อ๋อ ตรงนี้ผมพิมพ์ไว้แล้วครับ เราต้องพิมพ์ว่าเผยแพร่ผ่านช่องทาง YouTube นะครับ หรือเราจะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ ถ้าเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ข้อความก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เราสามารถพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ กดตรงนี้นะครับ เมื่อขึ้นหน้าตานี้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราทำการ add to stream นะครับ add to stream นี่ครับ ก็จะขึ้นหน้าตาของเรานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์นาร์ดนะครับ จะเป็นอะไรแบบให้เราแบบมีตัวหนังสือโชว์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะลบของผมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ให้ทำการ create ขึ้นมานะครับ เราพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ ในตัวหนังสือจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ อย่างเช่น ทดสอบนะครับ จะพิมพ์ว่าทดสอบนะครับ ทดสอบ กดตรงนี้นะครับ จะทำให้ตัวหนังสือเลื่อนได้นะครับ ถ้าไม่กดตรงนี้ตัวหนังสือจะขึ้นมาเฉยๆนะครับ กดตรงนี้นะครับ แอปเพิ่มขึ้นมานะครับ กดโชว์นะครับ เสร็จปุ๊บตัวหนังสือก็จะเลื่อนผ่านประมาณนี้นะครับ และเรายังสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีนะครับ ให้เราทำการเลือกสีได้เลยนะครับ สีตามใจชอบเราเลยนะครับ ผมจะใช้เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ โลโก้ตรงนี้เราไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ จะเป็นลายน้ำของทางโปรแกรมนะครับ เพราะ เราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการใช้โปรแกรมนะครับ ถ้าเสียค่าใช้จ่ายในการใช้โปรแกรม เราจะสามารถนำโลโก้มาใช้ได้นะครับ โลโก้ของเรามาใช้ได้นะครับ ตรง นี้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ จะเป็นลายน้ำของโปรแกรมนะครับ ถ้าเราอยากนำมาใส่เราก็ต้องเสียตังค์ซื้อครับ ตรงนี้จะเป็นวิดีโอเพิ่มเติมนะครับ แต่เราไม่สามารถใส่ได้ครับ ต้องเสียตังค์เช่นกันนะครับ ตรงนี้เป็น background นะครับ background เราก็ไม่ใส่ได้ ใส่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะเราต้องเสียตังค์ครับ มาดูช่องต่อไปกันเลยนะครับ ช่องนี้จะเป็นการแบบตอบโต้กับผู้ที่มาเข้าร่วมไลฟ์สดของเรา ผู้ที่มาดูไลฟ์สดของเรานะครับ เราสามารถกดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของเปิดไมค์ปิดไมค์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ ปิดกล้องวิดีโอนะครับ ปิดกล้องของเรานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะขึ้นแต่แบบรูปแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นการ share screen นะครับ เราสามารถ share screen ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ share screen share screen จากหน้าจอทั้งหมดจากทั้งหมดจากแถบ Home เดี๋ยวผมต้องไปเพิ่มแถบหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราจะเข้า YouTube นะครับ เราจะแชร์หน้าจอของ YouTube นะครับ สมมุติว่าเราจะแชร์ของตัวนี้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทดสอบดูนะครับ share screen แอปพลิเคชัน แท็บตรงนี้นะครับ กดคลิกตรงนี้นะครับ ให้เป็นตัวสีดำคลุมแบบนี้นะครับ แล้วกดแชร์นะครับ เสร็จปุ๊บ ก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะหยุดแชร์ใช่ไหมครับ เรากดตรงหยุดครับ ก็จะหยุดแชร์ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็สามารถแบ่งไปได้เป็น ร่วมไลฟ์สดกับเราได้นะครับ สามคน หนึ่งคน ตรงนี้จะเป็นการชวนเพื่อนนะครับ ก๊อปลิงก์นี้ส่งให้เพื่อนเราทาง Gmail หรือ Messenger ก็ได้นะครับ ในส่วนของการที่เราจะไลฟ์สดผ่าน YouTube นะครับ เมื่อเราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดตรง Go Live นะครับ แล้วมันจะถามอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็กดตรง Go Live อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ไปไลฟ์ทางช่องทาง YouTube ของเราที่เราเลือกไว้เมื่อกี้เลยนะครับ เราก็ไปเข้าดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ share screen ไปให้ครับแป๊บนึงนะครับ share screen นี่เป็น YouTube ที่เราจะแชร์ไปนะครับ YouTube ของเรานะครับ รอสักครู่นะครับ กดตรงช่องของคุณนะครับ คลิกตรงรูปของเราแล้วกดตรงช่องของคุณ เราก็ไปเข้าตรงโปรแกรมตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นตรงที่เราไลฟ์สดไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราต้องการหยุดเราก็กดหยุดเลยนะครับ เมื่อเราไลฟ์สดเราอะไรเสร็จแล้วนะครับ เราต้องการหยุดไลฟ์สดนะครับ ก็มากดตรงนี้นะครับ แอนนี่นะครับ กดอีกรอบนึงครับ แล้วก็จะให้เราจะตรวจดูจะถามเราว่าชอบหรือไม่ชอบครับ กดชอบไปนะครับ ให้เราทำการคอมเมนต์ให้เขาด้วยนะครับ อ่านี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการเชื่อมต่อ StreamYard และเผยแพร่ทาง YouTube นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ